ก็ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะ ครับในฐานะที่เป็น เรียกว่า หัวลิงฮะ
ครับ
รู้สึกยังไงกับ ลูกลิงบ้างฮะ
ก็เฮฮาดีครับสนุกสนาน
เอาเยอะๆนะ พูดเยอะๆพูดเยอะ
คิดไม่ออกครับเขินแล้ว
แล้ว ในสายตาของหัวลิงในทิศใต้เนี่ยมองว่ายังไงบ้างฮะ
มองว่า ยังไงดีอะ ไม่รู้ครับต้องมีการพัฒนาขึ้นอีกนิดนึงครับ
อ๋อ
แต่ว่าความเฮฮานี้สุดยอดแล้วครับ
แล้ววันเนี้ย มันเป็นไงบ้างฮะ
ก็โอเคครับสนุกดีครับ
อะไรคือจุดพีคของงานนะ
ก็วันเกิดพกมาครับ
อ๋อวันเกิดพวกฮะ เอาขอบคุณมากครับ
ครับผม
หันไปหาเจ้าของวันเกิดครับ คนนี้ไม่ใช่ครับ คนนี้ก็ไม่ใช่ครับคนนี้ครับ รู้สึกไงกับเพื่อนๆฮะในตอนนี้ฮะ
รู้สึกดีครับ
พูดดังๆฮะกล้องไม่ได้ยิน
รู้สึกดีครับ
ครับ
ขอบคุณทุกคนมากที่จัดงานวันเกิดให้ครับ
แล้วก็มาดูหน้าตาเค้กกันนะครับ
แล้วก็จ่ายด้วยนะครับน้ำ
อ๋อ ไม่จ่ายครับไม่จ่ายครับ
เลี้ยงหน่อย
ไม่ได้ครับ แล้วก็
เล่น6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะ
มาครับ
แล้วเขาโพสทำไม
ก็ไปลองเล่นดูไง
อย่าเพิ่งคุยครับอย่าเพิ่งคุยครับ อย่าเพิ่งคุยนะครับสัมภาษณ์นิดนึงครับ ขอสัมภาษณ์
สองจอให้กูคุยเล่นเกมอยู่ ไปคุยก่อน ไม่รู้จักนี่ไหม
ขอโทษนะครับเจ๊ถูก
แล้วก็เกม อะไรอีกเกมนึงวะ
ทิศใต้ในสายตาคุณฮะ
ทำไมคะ
ทิศใต้ในสายตาคุณฮะ
ค่อยห่วยค่ะ
อ๋อ ประทับใจกับคำพูดนี้มาก
ไม่เกี่ยอันนั้นคือจะเป็นวิ่ง
แล้ว
ใช่ไหมแต่นี่มันจะเป็น 3D
ที่คุยกับคนเนี้ย ไปดูฮะในฐานะที่ เกรียนที่สุดในลิงนะ
ครับ
ไอ้แข็งอะ
ครับ
ไอ้แข็งไม่หัก
ทำไมครับ
มาวันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
เฉยๆครับ
อ๋อเฉยๆครับ
ครับ
ถ้าเกิดจะให้แบบตื่นเต้นเลยต้องที่ไหนครับ
ที่ไหนก็ได้ครับ
อ๋อ ที่ร้านใช่ไหมครับ
ที่ไหนก็ได้
ถามว่า
นะที่เปรียบเสมือนกับผู้นำของเนี่ยที่ใต้นะฮะ
ใช่ครับ ดูหน้าตาไว้นะครับหล่อๆหล่อๆอย่างนี้
ก็
แล้วก็ทำนะครับตาตอง
ถามครับกดอัดหรือยังครับ
กดอ่านแล้วครับ
ชอบนำไปตายนะครับแล้วก็สั่งเกิดเนี่ยคนนี้นะครับ
ครับแล้ว วันนี้เนี่ยรู้สึกไงบ้างฮะ
อ๋อรู้สึกประทับใจมากครับแล้วก็อิ่มมากๆเลยครับตอนนี้เดี๋ยวต้องไปร้องเพลงแล้วผมต้องเปิดฟอร์ด้วยครับผมไม่ชอบเลยครับเบื่อมาก
ได้ข่าวว่าหลังจากกินตรงนี้ปุ๊บเราจะไปล้างจานต่อใช่ไหมฮะ
อ๋อนี่ไม่ใช่ผมแน่นอนครับผมมีหน้าที่นี้เดี๋ยวผมสั่งเด็กครับโอเคนะครับ
โอเคครับ
คนอื่นต่อเลย
นัดคุง
นัดเฉยๆครับนัดชายเรียกนัดหญิงครับนัดหญิงเรียกนัดเฉยๆครับ นัดหญิงครับ แล้ว อานัทครับ
ครับว่าไงครับ
เพื่อนๆในลิงเป็นไงบ้างฮะ
เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
อ๋อเป็นอย่างที่เห็นนะ กดใครมาครับ
อะไรนะครับ
กดใครมาครับ
คนถ่าย
ไม่ทราบกินวาซาบิเปล่าๆหรือเปล่าครับ
ได้ครับจะลองไหมครับ อร่อย
วาซาบิได้จะติด
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้เป็นไงบ้าง
อิ่มครับ
อ๋ออิ่มนะครับ อิ่มแล้วจ่ายไหมครับ
ไม่คงหายแล้วครับกล่าวว่าหาคนจ่ายตังค์ให้อยู่แล้ว
อ๋อ ตากล้องก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะขอบคุณมากครับคุณ
ท่านรองอ่ะใหญ่ท่านรอง
ไปแล้ว
นี่ท่านรอง
ท่านรองนะไม่ต้องมุดโต๊ะนะฮะ เราไม่ให้คุณหนีไปแน่อย่างแน่นอนนะ
ในฐานะที่เจ้าชู้ที่สุดในลิง
คือท่านลองเหรอ
ท่านรองท่านรอง
ลองดูก่อนครับไม่ใช่
ไม่ใช่รองเท้า ท่านรองครับ
พักห้องมากเลย
กรุณาเอาถุงคืนไอ้พกด้วย ก็ครับ เพื่อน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 ใน
ไงเกิน ไงเกิน
เพื่อนเพื่อนในลิงในสายตาคุณฮะ
อ๋อ ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
อ๋อเป็นยังไงครับ
ฮะ
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
รู้สึกว่าใกล้ตากล้องรู้สึกจะใกล้เกินนะครับ
ตูมครับตูม
อ๋อครับ
ตูมอีกไหมครับ
ไม่ต้องแล้วครับพอแล้วพอแล้วครับ
เอาตูมครับแล้ววันนี้เป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ก็สุขใจดีครับได้มาเที่ยวรู้สึกไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ครับ
อ๋อเพราะเราไม่ได้ขึ้นรถไฟเหาะนะฮะก็เลยไม่ตื่นเต้นนะ ขอบคุณมากครับ หลบดิหลบดิ
อะไรเรา
หนีลงไปเร็ว มันหยิกครับ มันหยิกครับ
เอามาดิ
ไป
อย่าค้าสวยไป
ฉายาของคุณในลิงคืออะไรครับ
ออยออยน่ารักค่ะ
ไม่ใช่ออยตะกอยหรือเปล่าครับ
ไปในบ้านไหน
นะแล้วก็
เอาต่อ
มาเจอเพื่อนๆวันนี้เนี่ยเป็นไงบ้างประทับใจมากน้อยเพียงใดฮะ
ก็แต่ละคนสวยๆแล้วหล่อๆนะเลยค่ะแต่ว่าเราสวยที่สุดค่ะ
ไม่ใช่ทุกคนสวยหมดยกเว้นคนนี้คนเดียวนะ ขอบคุณมากครับ คนนี้ฮะ ไม่ใช่นะฮะ ไม่ข้ามดีกว่า ครับ เป็นเหมือน พี่ใหญ่ประจำลิงนะ
โน่นโน่นโน่น
เราเจอบินปุ๊บหน้ามืดนะฮะ
เท่าไหร่อ่ะ
3,000นะ
3,000เองเหรอเท่าไหร่
พี่ใหญ่ประจำลิงฮะ มีความเห็นยังไงเกี่ยวกับลูกลิงไหมฮะ ในสายตาของคุณนะ
โจนครับ
อ๋อจนใช่ไหมครับ <laughs> แล้ววันนี้ประทับใจไหมครับกับ เพื่อนๆที่ได้มา
เท่าไหร่ครับได้เจอแฟนครับ
อ๋อได้เจอแฟนไหมครับ คนนี้ใช่ไหมครับ
ซูม
กดซูมไม่เป็นครับซูมอย่างนี้แล้วกันครับ นะฮะ
อ่ะ
มา
แล้วทำท้อง
ถึงคนนี้ครับ คนสุดท้ายนะฮะ ถามว่าเวลานอนตะแคงเนี่ยตาไหลมารวมกันนะฮะ
แน่นอนค่ะ
เอ้ยบ้าคนเลย
เอ้า
แล้ว ไม่ทราบว่าหายใจทางผิวหนังหรือว่าอะไร
เออ รู้สึกว่าจะทางรูขุมขนนะ
ต่อทางรูขุมขนนะ แล้ว มาวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ง่วงดี
อ๋อง่วงนะฮะ
ใช่แล้วก็อยากจะอ้วกด้วยตอนนี้
อ๋ออยากจะอ้วกด้วยนะฮะ
เพราะคนถ่ายแล้วแบบว่า
หล่อมาก
เปล่า
<laughs>
คนดีที่สุดเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ จบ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 
แล้วก็นะ
จบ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 
ในฐานะที่เป็นเอเลตัวหลักเลยเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับลูกลิงนะ
จะเกียนต่อไปค่ะ
อ๋อจะเกณฑ์ต่อไปแล้วขอบคุณมากครับเหลืออีกคนหนึ่งฮะ ถือสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์
รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกอะไรครับ
เกี่ยวกับงานวันนี้ครับ
งานวันนี้ครับ
ครับผม
ก็โหรู้สึกว่ารู้สึกเจ็บมากเลยครับดูข้างหลัง
เมื่อไหร่จะตายครับ
รู้สึกว่ามันหยิกแรงขึ้นทุกทีครับ
โอเคครับผมก็
พอแล้วครับ
มีตังค์จ่ายไหมครับวันนี้
วันนี้เนี่ยเรียกง่ายว่าเราเตรียมชุดพนักงานมาครับ
อ๋อ
เราเสิร์ฟทุกโต๊ะครับ
อ๋อ
เราไม่เกี่ยงนะครับ
เราไม่เกี่ยงครับ
แล้วเราก็ล้างจานด้วยครับ
อ๋อ
เอาอีนี่ออกไปที
โอเคก็วันนี้ได้เจอทุกคนรู้สึกไงบ้างครับ
ก็สวยหล่อทุกคนเลยฮะ
โอ้โหเราทุกคนเลยครับ
ยกเว้นคนนั้นฮะ
นะครับ
อยากคนนั้นครับที่ไม่หล่อครับ
โอ้ โห สูง
ผม
โอเคครับ
ก็เก็บตังค์แล้วครับคนละ35 บาทนะ
เก็บต่อเลยเก็บต่อเลย
เก็บต่อได้ไงอ่ะ
ก็อยากจะบอกว่า ออกตัวเสียงดังนะออกตังค์กับเสียงค่อยๆนะ
ใช่ครับ
ไม่เห็นไหม
คนละเท่าไหร่อ่ะ
3,000 นิดหน่อยครับเขาลดให้บาทหนึ่งครับ อุ้ยซูมมากเกินไปแล้ว ซูมอีก จะบ้าแล้ว
ไม่นั่ง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับที่มาในงานวันนี้ครับ